ก่อนกันอกเอาไว้ก่อน อืม มันจะโดนตัดเหรอชิบหายละ ซ้อมร้องเพลงไปด้วยอุ้ยพูดชิบหายไม่ได้ ปิดละ อ๋อคุณเลยครับ ผมร้องประมาณห้าทุ่มครับ ห้าทุ่มหรือสี่ทุ่มครึ่งเนี่ย ร้านเฟนเฟสระยองนะครับเจอกัน ขอบคุณอ่ะเลิฟเลิฟมาเมื่อกี้ จากใครอ่ะ อ๋อ ขอบคุณคุณทรายทราย สองหนึ่ง คุณเลิฟจากคุณ สมัย อิ่มละ อุ้ย อุ้ยขอบคุณพี่ตัวเล็กครับ love love คืออะไรอ่ะ นี่โมจิไหมล่ะ ขอบคุณคุณยุ้ยครับ เย่มาทัน สวัสดีครับสวัสดีแล้วก็สวัสดีไปเหยียบทะเลบ้างหรือยังยังครับ เหยียบแต่บนรถตู้ มีช้างมาช้างอยู่ไหนอ่ะ ไม่เห็นช้าง มันคือของขวัญมาใหม่ ขอบคุณคุณ พัทริดา แม่ลุงส่งช้างให้ ขอบคุณครับแม่ลุงทำแม่ร้าย นัด คุณนัทธะนัดนัดนัดอะไรอ่ะ ไมออยขอบคุณครับอู้แม่ลุงส่งช้างอีกหนึ่งเชือกขอบคุณครับ ขอบคุณคุณสมัย love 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 คืออะไร ขอบคุณแม่บีนะครับขอบขอบคุณคุณจอย ขอบคุณพี่เอยาด้วยครับ สำหรับ mini heart อ่ะ คุณนัทธะ อ่านถือปะเนาะ คุณทรายทรายโอ้ขอบคุณกีตาร์โซโล่ประมาณสามสี่ห้าหกอัน ขะพร ขอบคุณครับ ขอบคุณไมออขอบคุณเลิฟเลิฟเลิฟ ทั้งประเด็น ขอบคุณคุณเมย์ครับ รออยู่ร้านเจอกันครับเจอกันนะครับเจอกันทุกคน ขอบคุณคุณทรายอีกรอบนะครับ ชื่อทรายไหมเนาะ พี่กินหอยแครงแล้วครับเมื่อกี้ แล้วเราก็กิน เค เอฟ ซี เมื่อกี้พี่เข้มกับพี่ป๊อปเอา เค เอฟ ซี มาให้บอกว่ามีพี่แฟนคลับมาเอามาฝากมาให้ ขอบคุณนะครับสำหรับ เค เอฟ ซี ขอบคุณคุณทวัน ขอบคุณคุณยิมมี่ยิมมี่ครับ หมีภู คุณนกเขาน่าจะนอนอยู่ห้องกับพี่อบนะครับ ใส่เสื้อปลาหรือเปล่า อ๋อไม่ครับเสื้อผม ขอบคุณคุณทรายอีกรอบครับ ตามจริงเสื้อที่เสื้อที่เป็นใส่คู่กับคุณเบิ้ลนะ เฮียเบิ้ลนะ ตามจริงไปกับนุกก็ได้คนละตัวนะแต่นุกมานุกนุกใส่ไปแล้ว โรตีสายไหมไปรอไหนนะเมื่อกี้ไหนล่ะ ขอบคุณครับ อยากให้มาภาคใต้บ้าง ยังไงบุญนี้ฝากติดตามมินิคอนเสิร์ตไลฟ์บ้านสิงห์ครั้งที่สองด้วยนะครับทุกคน ขอบคุณพี่แอร์ครับขอบคุณคุณ คุณอะไรมัน ไม่ทันนะ นอนไปสามตื่นครับวันนี้ขอบคุณพี่แอร์ครับ ภูเก็ตรออยู่ไว้เจอกันครับ ขอบคุณ พี่นาราอะไรเมื่อกี้ ขอบคุณคุณมิ้ง มิ้งกระเป๋าอย่างเงี้ย ขอบคุณคุณ นุค่ะ นก อ่ะชีวิต นุค่ะนกวัน ออนอุมานี่คุณนี่ชื่อออนอุมา พินวอกอะไรเมื่อกี้ อืม ขอบคุณคุณซาซ่า ศูนย์สามหนึ่งหนึ่งศูนย์แปด เอาแกปเปอร์อะไรเหรอ ช่วยแล้ว ขอบคุณคุณออนอุมานะครับ แกปเปอร์อะไรเดี๋ยวมันก็บ่นทีหลังนะเนี่ยไม่ได้ เอ้ยขอบคุณ ช้างจากคุณซอฟครับ ช้างช้างช้าง ขอบคุณคุณทรายครับกีตาร์โซโล่อันที่แปด นุ ขะนก เธอ เจอกันเชียงใหม่เจอกันครับ อืม แคปเปอร์ไลน์ในเพจเหรอ แล้วอยู่อีกประมาณ ห้านาทีเดี๋ยวจะตีช้างให้แกปเปอร์นะ ศรีสะเกษเพิ่งกลับบ้านมาครับ อ้าวคุณนุค่ะ นกวัน เจ๊แตงโมขอบคุณครับผมครับ ขอบคุณรูปสวยๆจากพี่แตงโมนะครับอันนี้ผมกินแล้วนะขอบคุณคุณซาซ่า ขอบคุณพี่ยิมมี่ครับ ขอบคุณพี่แตง เราตี้หกสามขอบคุณครับ ทีแรกนึกว่าจะเป็นเมล็ดทานตะวัน พอเทออกมาปุ๊บ เม็ดทานตะวันอย่างขึ้นใหญ่แต่ว่ามันเป็นอะไร กับมนวัน ขึ้นสี่ทุ่มครึ่งครับ สี่ทุ่มครึ่งหรือห้าทุ่มไม่แน่ใจ คุณทรายทรายสองหนึ่งขอบคุณครับ เจอกันที่สกาล่าครับ นึกว่าเกียวดังแท้ เฮนนิ่งวอล์ก อ่านถูกหรือเปล่านะ ขอบคุณคุณ นงแก๊ง ขอบคุณคุณนง เจอกันที่ฮอลลีวูดแล้วกันครับ ขอบคุณคุณแพรวครับ คุณหยกชิงขอบคุณครับ เราชื่อปานะปายปาย กินน้ำหมดแล้ว เฮ้ยขอบคุณกีตาร์โซโล่เมื่อกี้ครับ สองทุ่มสามสี่สี่ทุ่มอีกสองชั่วโมง เราก็จะนอนได้หนึ่งตื่น เจอกันบ้านตะเกียงครับเจอกัน เรียกชื่อไอ ไอยา อะไรล่ะ ต่อไปเรียกชื่อไอยาหน่อย ไอยาขอบคุณคุณสวองซอง แม่นมาเนาะคุณสวองซอง ขอบคุณคุณนรินทร์ เจอกันครับพิโลกเจอกัน เดี๋ยว นั่งแบบสุภาพก่อน เดี๋ยวมันไปกดไหลย้อน ขอบคุณคุณแฟงอ้อมอ้อม ขอบคุณคุณอ้อนอุมาหนึ่งหกสามห้า ขอบคุณคุณแอนขอบคุณคุณนุ่นขอบคุณครับ ทุกทุกคน ขอบคุณคุณอมอง อยู่แค่เอื้อมวันนี้เจอกันนะร้านเฟรนเฟรช จังหวัดระยองฮิ ขอบคุณพี่ตั๊ก ขอบคุณน้องไม้ ขอบคุณคุณนก โอ้ขอบคุณช้างจากคุณอ้อม อ้อม คุณอกร ที ที ดับเบิลยู เบลเยี่ยม เฮ้ยอะไรนี่มีมะหมุนด้วย เฮ้ย คุณเคร่ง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  จักอ่านถือปะถือเนาะ ถ้าไม่มีม้าหมุนด้วยอ่ะมันเป็นเทศกาลอะไร เทศกาลวันแห่งความรักหรือเปล่า ฝนไม่ตกครับ ขอบคุณคุณทรายทรายสองหนึ่งครับ ขอบคุณช้างจากคุณอ้อมครับ เชือกที่สองแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเมื่อไหร่จะมาของขวัญใหม่ ยิงเข้าไปแล้วครับ โอ้ขอบคุณเจ๊เมสครับสำหรับ หัวใจเมื่อกี้ขอบคุณคุณขมิ้น อ่านถูกไหมมาหมุน ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุน เจอกันลงเบียร์แปดเลี้ยวครับไปรอบที่สองของเรา กางแขนขึ้นและลง ควักแขนมือแต่ไหล เฮ้เธอ คอนเสิร์ตบ้านสิงห์ครั้งที่สองคอนเสิร์ตมินิคอนเสิร์ตไลฟ์บ้านสิงห์ครั้งที่สองเจอกันครับพรุ่งนี้ ขอบคุณคุณณริน อ่านถึกปะเนาะอ่านถึกว่าถือก็ขออภัยด้วยครับ ขอบคุณคุณเบลเยี่ยม เยี่ยมไหมเบลเยี่ยมดีกว่าเนาะ ขอบคุณคุณอ้อมครับ เรียกเป็นเจอ้อมเลยดีกว่า เชียงรายน่าจะไปครับไปเชียงใหม่ คืนนี้ทำให้เต็มที่ขอบคุณครับ ขอบคุณคุณขมิ้น สองห้าสองสี่รถทุกทุก ขอบคุณเจ๊โนแนนครับ ขอบคุณคุณ นุนก มินิ มิโก อ่านชื่อไม่ออกโอ้ยขอบคุณแม่หนึ่งครับสุขสันต์วันเกิดแม่หนึ่งนะครับวันนี้ แม่หนึ่งแห่งเรือธนฉัตรขอให้แม่มีความสุขมากๆนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับแม่ ฝนไม่ตกครับ ขอบคุณโอ้เจ๊อ้อม ส่งอันเลิฟๆมา ห้าทุ่มเจอกันครับคืนนี้พี่เซอร์ไพรส์อีกไหมครับ ต้องรอรับชมนะ ขึ้นประมาณสี่ทุ่มครึ่งถึงห้าทุ่มครับแต่ไม่รู้กี่โมง มิตรชายทางนี้เป็นกำลังใจให้ขอบคุณครับ กรีด ขอบคุณคุณอรัญ ชยาธโน รอเจอวันที่สิบสี่เจอกันครับ เจอกันที่ฮอลลีวูด ฮอลลีวูด ฮอลลีวูด ฮอลลีวูดอยู่ไหน เบลยิม เบลเยียม ขอบคุณครับ เติมน้ำบุญเยอะๆ ขอบคุณครับ จำรีจองไม่เคยทันขอบคุณ user หนึ่งแปดศูนย์หนึ่ง เบลยิ้ม ชื่อเบลยิ้มใช่ไหม ไหนล่ะเมื่อกี้ เบล เอ้าแล้วชื่อ <laughs> ชื่อเบลอะไรอะ ขอบคุณช้างจากคุณกระเต็นครับ ห้าหกกระเต็น ส่งช้างมาหนึ่งเชือกขอบคุณครับ ขอบคุณคุณจุ๊บครับพี่เข้ม ได้ครับ เอาหมดเลยครับเต้นแล้วล่ะขอบคุณครับ
กินแล้วเหรอ
ครับผมสั่งอะไรมากิน คุณกระเต็นอีกแล้ว คุณกระเต็นออกกระโตน เลยออกมาเป็นคุณกระเต็น ขอบคุณคุณอมง เจ็ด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 แปด เมื่อไหร่จะได้มาราชบุรี ยังไม่รู้หรอครับ ทุกคนก็ดูแลสุขภาพนะครับ ช่วงนี้ฝนตก ขอบคุณคุณอนงสองห้าสามหก ขอบคุณแจ๊กระเต็น ขอบคุณคุณชิงชิง ชิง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  ขอบคุณน้องเฟรมครับ กิน อิ่มแล้วเหรอกินอิ่มแล้วครับ ขอบคุณคุณอโมรถตุกตุกบรรทุกฐานรถขึ้นสะพานชักกระตุก ขอบคุณ เฟรม ขอบคุณพลอยพลอย ดูแลสุขภาพเช่นกันครับ เจอกันวันที่สามเจอกันครับ เจอกันครับ ขอบคุณคุณมนุษย์ ใช่ไหมอ่านมนุษย์ใช่ไหม ขอบคุณคุณกริ่ง มันจะไม่ออกกิ่งมันออกกริ่ง ขอบคุณช้างครับจากคุณวรุษ สองสอง อยากให้ร้องเพลงอะไรนะเมื่อกี้ อยากให้ร้องเพลงวอลลี่สแลมว่ะ สั่งแกะแล้วนะเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวกลับไปตั้งหลักหิวข้าวก่อนเดี๋ยวเอาเพลงใหม่ๆมา ขอบคุณคุณหมิวขอบคุณคุณตูนครับ ต่อคิวสมุทรสงครามวันนี้อยู่ระยองครับร้านเฟนเฟรสเฟนเฟรส เฟนเฟรสเฟจู อยากฟัง เพลงแฟนตัวยง ขอบคุณคุณเบนครับ ขอบคุณคุณวิภา ขอขอบคุณพี่กุ๊กไก่ครับ ขอบคุณสำหรับม้าหมุน อ่าขอบคุณน้องปรางครับ น้องปรางบ้านสวนริมทาน รอบ้านสวนริมทานนะคะเจอกันอีกทีครับอยู่อ่ะ ร้านครัวบ้านสวนริมทานครับจังหวัดระยอง ขอบคุณคุณสุพินครับขอบคุณคุณจุฑามาศครับ ป่ายอะไรนะเนี่ยเมื่อกี้ไม่เห็นเลย ขอบคุณคุณ เค เอส ดี แป้ง ขอบคุณคุณวรส อากอน ที ที ดับเบิลยู ชื่อภาษาอังกฤษและคนแปลกๆ เสร็จแล้วกลับขอนแก่นเดี๋ยวบอกเดี๋ยวพี่เข้ม confirm อีกทีครับโอ้ ขอบคุณช้างจากเจอ้อมครับผมครับผมครับ โฟกัสหนึ่งหกแปดเราเจอกันครับ ขอหนูดูพี่ไปอะไรนะ ขอหนูดูได้ไหมคะพี่ไป พี่ไปนี่จะมีแต่ยอดผาชอบเรียกนะพี่ไปโอ้ยขอบคุณมากคุณจากคุณไม้ครับ ยอดผาชอบดูอ่าเก๋ไก่สไลเดอร์กับยามี่ช่วงนั้น ยอดผาจะเรียกแต่ยามี่จะมาเรียกก่อนคนแรกเลยเรียกว่าพี่ไป แล้วในเวลาที่ยอดผาเป็นเด็กกำลังเรียนรู้ยอดผาก็เลยเรียกพี่ไปตามทีนี้ ถ้าสังเกตดีๆยอดผาจะเรียกไปว่าพี่ไป ขอบคุณเจ๊ขมิ้นครับ ชื่อเงาค่ะเงาะเงาะคืออะไร เบลเยี่ยมเบลยิ้มขอบคุณครับ ขอบคุณคุณไม้ ที่สุดในโลกโอ้ยขอบคุณคุณ พี่เฟิร์น ในโลกนี้ ยังจะมีใครดีกว่าฉัน ขอบคุณคุณเบล ศูนย์ศูนย์ เอ็น ขอบคุณเจโนแนนด้วยนะ มันเจโนแนนก็มาเหมือนกัน มาถึงระยองตั้งแต่บ่ายสามครับ ยี่สิบแปดเจอกันที่บางบัวทองครับ มาทักทายให้หายคิดถึงวันนี้ไลฟ์สดไอจีไปแล้วหนึ่งรอบ เพราะว่า ไม่ค่อยได้ไลฟ์สดไอจีเลย แต่เมื่อวานไม่ได้ไลฟ์สดเลยไม่ได้ทำอะไรเลย นอนยาวอ่ะ ตื่นมาอีกทีก็เกือบไปงานเกือบแต่งตัวไปงานไม่ทัน ขอบคุณคุณก่อนก่อนครับ เจอกันที่กาญจนบุรี ขอบคุณคุณเชียบ โอ้ยอันซื้อถือวะเนาะ ขอบตาดำเป็นเต้าหมีแพนด้าครับ ขอบคุณคุณอากอน <laughs> อ้ายขอบคุณคุณทิวันครับ อยากไปไหนนะ อย่าลืมนอนนะพี่เดี๋ยวเหนื่อย ตอนขึ้นเวทีได้ขอบคุณนะ ไม่อยากให้พี่โทรมเลย ช่วงนี้อาจจะไม่โทรมแล้วเดี๋ยวสักพักก็จะกลับมาอ้วนแล้วเพราะว่าช่วงนี้กินเยอะมากๆเลย เซยผมอะเซยผมไม่ได้นะเพราะว่าผมมันไม่ตั้ง เอ้ยขอบคุณคุณเฟนเฟนฟน ผักผ่อน เยอะไปนะ <laughs> ทีมรออยู่กันแล้วเจอกันครับ รักษาสุขภาพเช่นกันครับทุกคน มีทัวร์ โปรแกรมเดือนกันยายนน่าจะออกแล้วนะ ขอบคุณคุณเกล ระยงระยะ โอ้ ขอบคุณช้างจากพี่กู้ไก่ครับขอบคุณนะครับพี่กู้ไก่ เดี๋ยวยังไงทุกคนก็เจอกันนะครับร้านเฟนเฟรช เฟนเฟรช ที่ระยองนะครับวันนี้ ส่วนพรุ่งนี้ฝากติดตามชม บ้านสิงห์คอนเสิร์ตมินิคอนเสิร์ตไลฟ์ครั้งที่สองด้วยนะครับเป็นวันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสามนะยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ก็ไว้เจอกันที่ร้านเฟนเฟรชครับทั้งใน ทางไลฟ์สดแล้วก็ ทุกคนที่ไปดูในคอนนะแล้วเจอกันครับ